สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ
จ้า
ขาจำขาประจรนะครับเอา
ขาจรขาประจ
ขาจรขาประจำ ขาประจำขาจร นั่นละเอาตามนั่นละ สำหรับคลิปนี้ก็สิมา
<laughs> ำตั้งสติตั้งสติ
บอคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องไอ้ เลขลาวคือเก่า
เด็กเล่าคือเกาจ้า
แต่บัดนี้คลิปนี้สิเป็นของชายนอนเดี่ยวเด้อคุณพ่อคุณแม่สิเป็นของชายนอนเดี่ยว
จ้า
เดี๋ยวข่อยถามก่อน เป็นหยังเจ้าค่อยเปลี่ยนชุดดูเด้อเจ้าเป็นหยังอยู่นี่ ฮะ
สุดในร้านมันหลายก็เลยอยากเปลี่ยนให้ FC เห็น
โอ้
FC จังสิบ่เบื่อ
เที่ยวแต่เปลี่ยนสุดเปลี่ยนสุดอยู่นี่เบิ่งบุญนำโชคแน่ยังอยู่สุดเก่าอยู่พุ่นน่ะชุดเพิ่นพับไว้ส่งลูกค้า
อ่า จ้า
โอ้ คืออยู่ดอกงามอยู่
งามบ่ สีสันสดใสได้บ่นี่
บ่งามก็คือสิบ่ครบแต่มื้อแรกล่ะงามนั่นล่ะเลยครบ
ก็ลองมางามเบิ่งติล่ะ เอาเว้าเรื่องเลขต่อ FC ถาคักแล้วนี่ เอ้ย
เอาคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละครับ FC ครับ
เอายังบ่ได้เว้าอยู่
เอาบ่ เอาสิมาเว้าเรื่องตัวเลขของชายนอนเดี่ยวนะครับผม
จ้า
เลขลาวประจำงวดวันที่31สิงหาคม2565นะครับ
จ้า
ว่าชายนอนเดี่ยวนี่ มีตัวเลขแนวทางจากไหนมาฝากมาตอนพี่น้อง FC
จ้า
นะครับ เป็นตาจับใจบอเป็นตาถอย เป็นตาเดินหน้าหรือจังใดนะครับ
นี่ ยังคือโยกดี
เอาก็โยกตาม feeling นะเนาะ
อ๋อ
เพิ่นให้ตัวเลขมานี่ เอ้า
มื้อนี้ มื้อนี้หลายหลายก็ทุกงวดหรือว่าเพิ่นเปลี่ยนสูตร
บ่แม่น ความหมายนี่ เบิ่งแล้วนี่ บ่ว่าสิเป็นเลข4ตัวอ๋อให้มาซ้ำของอาหลง
อืม
ให้มาซ้ำของอาหลง
จ้า
เอาเดี๋ยวบุญนำโชคจะอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังชัดๆก่อนนะครับ
จ้า
ก่อนที่สิโชว์ตัวเลขนะครับก่อนที่โชว์ตัวเลขเนาะสิอ่านให้ฟังชัดๆก่อน
จ้า
ว่าไปที่ตัววิ่งลูดก่อนครับ ตัววิ่งลูดคือ7กับ 8นะครับ
จ้า
ที่บุญนำโชคว่าอยู่นี่คือเลขลาวนะครับเลขลาวประจำงวดวันที่31สิงหาคม2565 ตัววิ่งลูดคือ7กับ 8เน้นทั้ง2ตัวครับ
จ้า จ้า จ้า
7กับ8นี่เน้นทั้ง2ตัว3ตัวไหมา4หาง ครับ3ตัวไหมา4หางมีอะไรบ้างนะครับ7 7 2 7 7 3 8 3 8 8 6 8
จ้า
ซึ่งสังเกตได้ตัวเลขของชายนอนเดี่ยวนะครับ หามครับ
อืม
หามครับ งามอยู่ดิ
งาม บ่คือหมู่พร้อมดิ
บ่คือหมู่
จ้า
บาทนี้ไปเบิ่งใน เลข2ตัว6หางนะครับ
จ้า
เลข2ตัว6หางมี82 84 86 74 72แล้วก็73ครับคุณพ่อคุณแม่
จ้า
ตัวเลขทั้งเบิดนี่ว่าสิเป็นในส่วนเลข3ตัว4หาง
จ้า
เลข2ตัว6หาง
จ้า
เลขวิ่ง คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งดีๆนะครับ ถือว่าตัวเลขนี่ ดึง แตกต่างออกมาแล้วล่ะ
แตกต่างเลย
แต่เดี๋ยวแต่ถามว่าแตกต่างบ่ บ่ปานใดเพราะว่านี่เด้ มี28มีนี่เด้
มีสองมาอยู่
2882 2772 7337 นี่เด้
แต่ว่ามันเพิ่นสิจับไปใส่8กับ7ไง
ตัวเด่น
จ้าเพราะว่า
อันนั้นคือตัวเด่น
ของอันสองเซียนที่เฮานำเสนอไปนะ เป็น3กับ4เนาะอันนี้เพิ่นเป็น 7กับ8 จ้า
เป็น 3กับ 4 นะ
แตกต่างหมู่ไปก็บ่แน่สองเซียนอาจสิเข้าล่างอันนี้อาจสิเข้าบนก็ได้เนาะอิหยังก็เป็นไปได้
ครับ ตะเกาเลขวิ่งเพิ่นเนี่ยครับ เลขวิ่งของชายนอนเดี่ยวเนี่ยนะที่บุญนำโชคจดไว้เนี่ย2ตัวมาตัว
จ้า จ้า
ส่วนมากนะครับ 2ตัวมาตัว
จ้า จ้า
เอาเป็นว่า2ตัวมาตัวนี่
ถ้า
ติดไว้นะ
ติดไว้บ่ขาดทุนจ้า
บ่ขาดทุน นะครับมีเสมอตัวกับได้กำไรนะครับ ที่ว่าจดไว้ดิ
จ้าจ้า
แต่กับบ่ได้ว่า มันสิพลาดบ่ได้ดิครับ
จ้า
กับมีพลาดอยู่นะครับ
ก็ ของเพิ่นนี่ตั้งแต่ปล่อยมานี่เนาะปล่อยเลขลาวให้ช่องบุญนำโชคเนาะมีพลาดเลขวิ่งงวดที่แล้วงวดเดียว
แมนแมน
จ้า มีพลาดแค่งวดเมื่อกี้งวดเดียววันจันทร์ที่แล้วจ้า
ครับ
แค่ครั้งเดียวเนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นก็น่าจับตามองในของชายนอนเดี่ยวนี่
ใส่เบิ่งงวดที่แล้วของเพิ่นเนี่ยมีบ่
นี่จ้ะ
อ๋อแมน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 
จ้ะ
โอเคโอเคถูกต้อง
จ้ะ
นะครับ ผู้ใดสนใจก็ลองได้ครับคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่งก่อนนะครับ เอาไปประกอบการตัดสินใจเนาะ
ใช่ค่ะ
เปรียบเทียบกับมองนั่นมองนี่เบิ่งก่อน
จ้ะ
ถ้าอันนั้นมันเป็นหนาเป็นไปได้ก็ค่อยจัดหา
ใช่ค่ะ
นะครับคันมันบ่ส่งคือก็ถอยก่อนนะครับพัก
ค่ะเบิ่งจดไว้ถ้าเบิ่งค่ะไว้ถ้ารุ่นไว้ถ้าเบิ่งก่อนก็ได้จ้ะ
เบิ่ง แม่น
ถ้าผู้ใดแบบว่า มีในใจแล้วหรือว่า เปรียบเทียบกับสำนักอื่นที่เบิ่งไว้แล้วจั่งซี้มันไปตรงกันกะ ถ้ามั่นใจก็ค่อยจัดเนาะ
ครับ บาดนี้บุญนำโชคจะโชว์นะครับจะโชว์ตัวเลข
จ้ะ
ให้เบิ่งแล้วก็สิอ่านให้ฟังนำ
จ้ะ
นี่นะครับคือตัวเลขทั้งเบิดของชายนอนเดี่ยวนะครับ
จ้ะ
ประจำเลขลาวนะครับประจำงวดวันที่31สิงหาคม2565นะครับ
ค่ะ จ้ะ
มือนี่บุญนำโชคสิผ้าหาทุนไว้ถะใส่เลขลาวมืออื่นนะครับผมโอ้เลขไทย
<laughs> เลขไทย
ใส่เลขไทยมืออื่นเบาผิด
<laughs> จ้ะ
เบิ้งไปที่ตัววิ่งก่อนนะครับตัววิ่งเพิ่นไข่มา7กับ8นะครับ
จ้ะ
ตัววิ่งไข่มา7กับ8เน้นไปทั้ง2ตัวนะครับ
จ้ะ
3ตัว4หางมี772 773 838 868นะครับ
จ้ะ
ต่อมาก็เป็นในส่วน2ตัว6หาง82 84 86 74 72 73 ครับผม
ใช่ค่ะ
นี่คุณพ่อคุณแม่ก็ลองแคปหน้าจอไว้ นะครับ
จ้ะ
แคปหน้าจอไว้ มันง่ายกว่าอย่าจดถอบุญนำโชคปวดแขนสนี่ความหมายนะ
บ่คุณพ่อคุณแม่ของท่านมันก็แคปบ่เป็นจั่งซี้นะบางเที่ยเพิ่นก็มักจดมากกว่าเนาะคือจั่ง มันจดมันรู้สึกว่าได้เขาเอิ้นว่าหยังอะ ได้ลงมือกว่าคือจั่งจั่งใด
ได้ใส่จิตวิญญาณ
ใช่ใช่อะไรแบบนั้น
ได้ใส่จิตวิญญาณลงไปในตัวเลข
ใช่ค่ะ
เพื่อเสริมความมั่นใจ
ใช่ <laughs> จะเป็นสรรหาแนวหอคือเนาะ
ตัวเลขเนี่ย จังที่บุญนำโชคบอกไปละ
จ้ะ
มือนี่นะ ในใจนี่มีสิมีผู้ถืออยู่
อืม
แต่อันนี้ก็สิไป ในลักษณะแบบว่าทางคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีดวงนะ
จ้ะแม่น
มีโชคมีหมานนะครับ
คือว่าล่ะคนเรามันบ่ได้มีดวงพร้อมกัน
ไม่รวยพร้อมกันนะครับผม
ใช่ค่ะ
จะรวยคนละมือนะครับ
จ้ะ
มือนี่มือแรง <laughs> มือเย็นนะครับไปคนละมือนะครับ
<laughs> ไม่ใช่มือแบบนั้น
นั่นละ มากบ่ล่ะเสี้ยนซอง
<laughs> ของชายนอนเดี่ยวบ่
คันเอาคันไหนเลือกนี่มักตัวใดนี่
มักเลขสามตัว838
เอามัก838
จ้ะ
งามอยู่
นี่ล่ะถ้า
838
นี่ถ้า มาสิติดไว้จักหน่อยอยู่มัก มักซื่อๆบ่ได้มีความอิหยังบ่ได้แบบว่าเก็บอิหยังมาดิ มักเลขอันนี้ซื่อ
มัก838
จ้ะ
เอากะ ต่างคนกับต่างมักเนาะ
ใช่ค่ะ
จังบุญนำโชคกับบ่มักคือเซียนซองดอกกะคุณพ่อคุณแม่กะมักตัวใดกะ
<laughs> จ้ะ
จัดตัวนั่น
ใช่ค่ะ
เอาความรู้สึกของเจ้าของนี่ละ
กะ กะทาเบิ่งเหลืออีกสำนักหนึงเอามาประกอบการตัดสินใจนะคะเหลือ
แม่นเดี๋ยวบุญนำโชคติดตามยานาคีให้
จ้าเหลือยานาคีอีกผู้หนึ่งเนาะ
ยานาคี เว่าถึงยานาคีนะงวดที่ผ่านมานะเพิ่นให้มาทั้งน้อยทั้งลาว
จ้า
แต่ของเพิ่นไปเข้าน้อยนะครับ 80ไม่ต้องกลับเลยไปเข้าน้อยพิเศษ
จ้า จ้า
แล้วให้เล่นแค่น้อยพิเศษ
อืม เพิ่นเว้าเองเลยแม่นบ่
แมนกับน้อยปกติ
อืมจ้า
เพิ่นให้เล่น2น้อยงวดที่ผ่านมานะ
โอ้
แล้วมันเข้าน้อยพิเศษเลยเข้าน้อยแรกเลย
จ้า อืมจ้า
80ไม่ต้องกลับ
ก็ท่าเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นสิให้ทั้งลาวทั้งน้อยบ่
ให้ปกตินะ
ให้คือเก่า
ยานาคีนะยานาคีเพิ่น
บ่
จริงๆแล้วยานาคีเพิ่นแม่นเลขน้อยกว่า
น้อย โอ
จริงๆแล้วนะ
้อืมอืมอืม
แต่ บ่อยากตามเพิ่นทุกมื้อก็เพราะว่าอยากให้
จ้า
ย่าเพิ่นพักผ่อนแน่นะครับ อายุเพิ่นก็หลายแล้ว
จ้าเพิ่นก็บ่แม่นแต่พักผ่อนเพิ่นมีงานต้องเฮ็ดเนาะเทิงไอ้
แม่น
เขาเอิ้นหยังล่ะ เพิ่นดูแลเกี่ยวกับวัดน่ะหาข้าวหาน้ำให้พระฉันนำซื้อของซื้อหยังเข้าวัดนำแถมตอนนี้เพิ่นก็ยังเฮ็ดยังสร้างไอ้
เฮ็ด แม่นแม่น แม่น
กุฏิเนาะ
แม่นแม่น
หลายอย่างที่เพิ่นเฮ็ดก็เลยบ่อยากรบกวนเพิ่นหลายเกินไป
แต่ถึงบุญนำโชคบ่ได้ตามฮานอยของย่านาคีทุกมื้อนะครับ
จ้า
ก็มี FC นะครับหลายท่านหลายคนนะโทรไปถามอยู่ก็ได้โชคได้หมานนำย่านาคีทุกวันอยู่นะครับ
จ้า อืม จ้าจ้า
คัน ทาง FC เนาะ อยากไปตามทุกมื้อโดยที่
จ้าอยากตามหน่อยจ้า
บ่ได้ผ่านบุญนำโชคเดี๋ยวคลิปหน้าบุญนำโชคสิให้เบอร์ไปนะครับผม
จ้า จ้าจ้า
เอาก็ชัดเจนเนาะสำหรับคลิปนี้เอาโชว์ตัวเลขเทียนึงก่อน
จ้า
ถ้าคุณพ่อคุณแม่แคปนำบ่ทันจดนำบ่ทัน นี่ก็คือตัวเลขทั้งเบิดของชายนอนเดี่ยวนะครับเลขลาวประจำงวดวันที่31สิงหาคม2565นะครับ
จ้า
นี่นะครับ
เอาละ
เอา
เพิ่นบอก FC เพิ่นมีคนหวังดีเพิ่นบอกอย่าโชว์โดนร้ายว่าซั่น มันสิผิดเด้ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆจ้า
มันสิผิดกฎว่าซั่น เอากันเรื่องใดกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ FC ครับขอบคุณครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ